สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ iMake Make It Happen ไม่ใช่แค่คิดแต่คิดแล้วต้องลงมือทำ ทุกคนคะตอนเด็กๆ แนนเคยฝันอยากเป็นวิศวกรค่ะ แนนอยากประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับโลกใบนี้นะคะ ซึ่งความฝันนั้นก็ได้จบลงค่ะ เพราะว่าการเป็นวิศวกรนั้นยากจริงๆค่ะ เพราะว่าการจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมานะคะ ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความคิดที่ซับซ้อนมากทีเดียวค่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเขามีอุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วยในการสานฝันน้องๆที่อยากจะเป็นวิศวกรค่ะ นี่เลย Arduino Engineering Kit Rev ทู ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแนนก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาเล่าให้แนนฟังค่ะ ว่าอุปกรณ์นี้ช่วยเรายังไงค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ม้าเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ม้า
สวัสดีครับ
พี่ม้าคะวันนี้แนนอยากให้พี่ม้าช่วยแนนสานฝันการเป็นวิศวกรต่อค่ะ พี่ม้าช่วยแนนได้ไหมคะ
ได้เลยครับกับเจ้าชุดอ่า
ขอบคุณค่ะ
Arduino นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดอ่า Engineering นะครับ Kit Rev ทู นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอ่าชุดอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เป็นชุดที่ให้น้องๆได้ลงมือทำ
ค่ะ
นะครับ เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของอ่าเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมได้นะครับแล้วก็ฝึกในเรื่องของอาการใช้บอร์ด
อา
controller
อา
นะครับ รวมไปถึงกับในส่วนของโปรแกรมอ่าโปรแกรม MATLAB
อืม
นะครับ ที่น้องๆนะครับในระดับของอ่ามัธยมปลายนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอานักศึกษานะครับ
ค่ะ
ระดับชั้นปตรีนะครับปโทจนไปถึงปเอกเลยด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ ก็คือหลากหลายมากเลยค่ะ
ครับผม ซึ่งชุดนี้นะครับก็เรียนรู้ในเรื่องของด้านวิศวกรรม และนำไปต่อยอดในด้านของโรงงานอุตสาหกรรมอีกด้วยนะครับ
อืม แปลว่าถ้าเกิดว่าแนนเรียนรู้อุปกรณ์กล่องนี้ แนนก็สามารถมีความรู้ชุดเดียวกันกับที่วิศวกรมีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ อุปกรณ์นี้ก็เหมาะสำหรับกับน้องๆที่ต้องการเข้าสู่ในคณะของวิศวกรรมนะครับ
ค่ะ
หรือน้องๆที่ได้ศึกษาเรียนในคณะวิศวกรรมอยู่นะครับ
อื
ซึ่งสามารถใช้ชุดนี้ในการเรียนการสอนได้เลยนะครับ
ม ดีจังเลยนะคะพี่ม้า ถ้างั้นแนนพร้อมสำหรับการเรียนรู้อุปกรณ์ตัวนี้แล้วล่ะค่ะ
ได้เลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ งั้นแนนช่วยเปิดนะคะ
ได้เลยครับ เปิดได้เลยครับ
อ่า เย้วู้
นะครับเดี๋ยวมาดู
อุปกรณ์เยอะมากเลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นชุดของมอเตอร์ แล้วก็ในส่วนของ servo ต่างๆนะครับ ก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ
อืม
ในเซตตรงนี้
อา
นะครับ
โอเคค่ะ
ทีนี้มาตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ที่เราสามารถใช้กับระบบ เอ ไอ ได้ด้วยครับ
ค่ะ
ต่อไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีชุดแบตเตอรี่ลิเธียมมาให้นะครับ เป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด นะครับ
ค่ะ
นะครับ ต่อไปเลยเป็นพระเอกเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นบอร์ด
อา
controller นั่นเองนะครับ มีชื่อว่า Nano สามสิบสาม IoT
อ
นะครับ ตัวต่อืไปเมื่อมีบอร์ดแล้วนะครับ
ม
เขาก็จะมีชุด shield มาให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของชุด shield นะครับ เขาก็จะเป็นอ่านะครับ Nano นะครับ Carrier นะครับ มาให้นะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปเลยนะครับ
ตัวต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆ ก็คือจะเป็นพวก mechanical ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับ
อืมค่ะ
รอกนะครับ มีมาให้ด้วยเหมือนกัน้
ค่ะ โอ
นะครับ
ใช้งานหลากหลายมาก
ใช่แล้วครับ แล้วก็จะมีชุดน็อตต่างๆเลยนะครับนัดน็อตต่างๆเลย
อ๋อเป็นสองชุดแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับมีหลายขนาดให้เลือกใช้ด้วยครับ
โอเคค่ะแล้วสุดท้ายล่ะคะ
นะครับ ตัวต่อไป นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเคเบิลนะครับ ที่เอามาให้ใช้ในการเชื่อมต่อกับบอร์ด controller นะครับ แล้วก็มี marker มาให้ใช้นะครับ
อ่าและในสังเกตเห็นว่าเขามีชั้นสองให้เราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองกันเลยนะครับ
อ่า ได้เลยค่ะ
นะครับ ในส่วนของชั้นสองนะครับ เขาก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น assembly นะครับ ก็คือ
Assembly
ใช่ครับ ก็เป็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของเว็บแคมนะครับ webcam controller rover นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ self นะครับ self balance motorcycle นะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ
อืม
drawing robot นะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับที่สามารถทำร่วมกับโปรเจกต์ทั้งสามตัวได้เลยนะครับ
อ๋อ
มาให้ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ ก็คือหลักๆแล้วสี่กล่องนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นโครงสร้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งเขาจะมีโครงสร้างนะครับ ให้เราต่อนะครับ เป็นเซตอุปกรณ์ที่อยู่ตรงด้านด้านนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเซตอุปกรณ์นะครับ
อ่า
เมื่อเราต่อเสร็จหน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
โอเคค่ะ แสดงว่าเราสามารถทำได้หลายรูปแบบด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับเขาจะมีเป็นโปรเจกต์ให้เราได้ลองทดสอบนะครับ
อืม
ในการเขียนคำสั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ แล้วอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ เขาต้องใช้กับซอฟต์แวร์ตัวไหนไหมคะพี่มะ
ครับ นะครับจริงๆ อุปกรณ์ตรงนี้ก็ต้องใช้กับซอฟต์แวร์เลยครับ เป็นอย่างมากเลยนะครับซอฟต์แวร์ตัวแรกเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ของ Arduino เลยนะครับ เป็นพวก
ค่ะ
Arduino ไอ ดี อี ต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้กับตัวนี้ได้
อื
นะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านี้นะครับ
ม
ที่ทั่วโลกได้ใช้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชื่อว่า MATLAB นะครับ แล้วก็ Simulink นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์
ค่ะ
MATLAB กับ Simulink นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่มหาวิทยาลัยทั่วโลกเนี่ยได้ใช้กัน จนไปถึงในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
แล้วก็คือซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็เป็นชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น MATLAB นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่นะครับเราสามารถคำนวณนะครับคำนวณในเรื่องของอุปกรณ์รอบต่างๆ
อืม
นะครับ ใส่เข้าไปในโปรแกรมเลย เสร็จแล้วก็จำลองการทำงานนะครับ
ค่ะ
ให้อยู่บนตัวซอฟต์แวร์เลย ก่อนที่จะไปลงกับอุปกรณ์จริงๆได้เลยนะครับ
โอ้ แสดงว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับเอ่อนักศึกษาหรือว่านักเรียนที่สนใจวิศวกรเบื้องต้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับก็น้องๆนะครับพูดง่ายๆก็คือระดับชั้นม.ปลายนะครับ
อืม อืม
ที่ต้องการเรียนในเรื่องของนะครับคณะวิศวกรรม แล้วก็น้องๆที่เรียนอยู่แล้วในคณะวิศวกรรมนะครับ เอาชุดทดลองอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ มาฝึกในการเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพจริงนะครับ แล้วก็นำไปใช้ในเรื่องของการทำงานนะครับ ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็ได้
ค่ะอู้ดีมากเลยนะคะ
นะครับ
งั้นแนนรบกวนพี่มาช่วยยกตัวอย่างอุตสาหกรรมแนวหน้านะคะ ที่เขาใช้ MATLAB กับ Simulink ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วนะครับโรงงานที่ได้ใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็เช่นนะครับโรงงานที่ทำเกี่ยวกับพวกรถยนต์นะครับ ที่ไม่ใช้คนขับ
อ่า
นะครับต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่สามารถวิ่งได้เอง
ค่ะ
โดยไม่ได้ใช้คนขับ
อ๋อ
นะครับ โดยเราจะใช้โปรแกรมของ Simulink นะครับ หรือตัว
ค่ะ
MATLAB ตรงนี้มาทดสอบทดลองก่อนนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ได้ค่าต่างๆนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็เอาค่าต่างๆ ตรงนี้นะครับ เอาไปใส่ในเรื่องของตัว board controller นะครับเพื่อให้รถสามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัตินะครับ
อืม อืม ถือว่าทันสมัยมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวพี่ม้าจะพาน้องแนนไปดูในส่วนของโปรแกรมกันเลยนะครับ ว่าเจ้าโปรแกรม MATLAB เนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับ
ได้เลยค่ะ แนนพร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เขาก็จะมีเป็นโมดูลนะครับ ให้เราได้คำนวณต่างๆนะครับนะครับ แล้วส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้ในส่วนของโปรแกรมนะครับ Simulink นะครับ
Simulink
นะครับที่ตอนนี้ก็คือซึ่งเป็นโปรแกรมที่นิยมใช้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในส่วนของโปรแกรม Simulink เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามีในส่วนของโปรเจกต์ของ Motorcycle นะครับ
ค่ะ
อ่านะครับ ซึ่งใช้ทำงานร่วมกับตัวของ Board Controller นะครับ
ค่ะ
เมื่อเราทำการเชื่อมต่อกับในส่วนของตัวบอร์ดเรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ เราจะมีโมดูลทั้ง สอง โมดูล
อ๋อ
นะครับอ่าเราเลือกมาเลยเป็น สอง โมดูล
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของโมดูลของตัวมอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถกำหนดได้นะครับนะครับ ในส่วนของการกำหนดเนี่ยเขาจะออกมาเป็นโมดูลต่างๆนะครับ ซึ่งในโมดูลตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการเราใส่สูตรคำนวณใส่เข้าไปในนี้เลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะออกมาในรูปแบบของอ่า gate นะครับอ่าก็คือเป็นประตูต่างๆนะครับ
อื
ก็คือผ่านประตูหนึ่งไปประตูสองนะครับ
ม ค่ะ
ไปแต่ละโมดูลนะครับ โดยเราจะสามารถใส่ในส่วนของนะครับค่านะครับค่าคำนวณนะครับ เราก็สามารถใส่ค่าคำนวณของเราได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
ในแต่ละโมดูลนะครับเข้าไปต่างๆ จนไปถึงตัว
ค่ะ
output สุดท้ายนะครับ ว่าจะให้ output เนี่ยทำงานยังไงนะครับ
อื
ตรงนี้ก็จะเป็นหลักๆของตัวซอฟต์แวร์นะครับ
ม ค่ะ
ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้เขาจะมีเป็น lesson นะครับที่ของทาง
ค่ะ
Arduino เขาจะทำไว้นะครับมี
ค่ะ
สาม โปรเจกต์นะครับ
อืม แล้ววันนี้เรามีโปรเจกต์อะไรมาแนะนำบ้างคะพี่ม้า
เมื่อสักครู่นี้ที่เราดูไป อันนี้นะครับจะเป็นโปรเจกต์ของ
ค่ะ
Self Balancing Motorcycle นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็จริงๆเราก็จะมีมาอีก สอง ตัวนะครับ ก็คือเป็นนะครับ Webcam Control นะครับ
อืม
ต่อไปเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของนะครับ Robot Drawing นะครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็น robot ที่สามารถวาดรูปได้ แต่เราก็ต้องมาใส่ค่าในส่วนของโมดูลแบบนี้เหมือนกันนะครับ
อืม อื ม ก็คือทำงานเชิงลึกก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถเรียนรู้เอ่อความรู้ขั้นพื้นฐานของวิศวกรได้ด้วย ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะพี่ม้า เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะคะเขามีโปรแกรมแล้วก็เครื่องมือที่คอยอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการเรียนรู้ได้อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆที่ต้องการจะฝึกทักษะวิศวกรพื้นฐานด้วย วันนี้แนนขอบคุณพี่มามากนะคะที่ทำให้แนนได้รู้จักอุปกรณ์ดีๆอย่างนี้ค่ะ
ครับ ยินดีมากครับน้องแนน
อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ Arduino Engineering Kit Rev ทู ค่ะ เป็นตัวช่วยดีๆนะคะ ที่จะทำให้น้องๆได้ฝึกวิศวกรพื้นฐานค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าไอเทมเด็ดๆตัวไหนจะเป็นตัวต่อไป
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ และแนนกับพี่มะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย หากคุณพ่อคุณแม่คุณครูหรือโรงเรียนไหนสนใจ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางนี้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเมคไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี Facebook iMake Innovation ไลน์ iMake Thailand และโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ค่ะ